ตัวนี้มันก็ยังไม่พอตัวนู้น
หมุนป้าเนี่ย
แต่ใต้อยู่นี่นี่นั่นแหละ บรรยากาศ ของบึ๊บตรงนี้ รู้สึกไงครับคุณครับ
เหนื่อยครับ คุณแพรรู้สึกไงครับ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ต้องเหนื่อยขนาดไหนเขาถึง
คุณแตมแล้วครับ
เขียนป้ายอย่างไรก็ไม่สำนึก
คุณแตมรู้สึกไงครับ
ถ้ายังรู้สึกว่าชอบ
เหมือนว่าผมกำลังจะตายนะครับ
ที่
ตาแล้วครับ
ร้อนชื้นครับผมตอนนี้
อากาศไม่ร้อนครับแต่มันอบอ้าวครับ
ตอนนี้เราอยู่ในป่าดิบชื้นนะครับ
โอ้นั่นไงมัน
โอ้นั่นมีมันโอ้โห โอ้ ขึ้นแล้ว ขึ้นไปได้อีก
โอ้
ขึ้นไปได้อีก
พี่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 
จะขึ้นที่ไปยังไง ลื่นปรึ๊ด มาครับเร็วๆครับเร็วๆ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 เร็ว
มันต้องมีช็อตเด็ดจากคนเหรอ
อ๋อครับคุณเติมเก้าครับเก้าเลยครับ
เร็วๆครับ
หนึ่งสองรวด เอาเลยครับเจ๊เจ๊ว่าไงครับเจ๊ เจ๊ครับคุณจำเสียสละรองเท้าครับคู่ละสี่ร้อยครับผมเอาไงครับ พร้อมคู่กระโดดถีบไรเดอร์คิก
ตามไปเลย
มาหินก่อนนี่
เออ
มาพี่เลยเนี่ย
ต่อต่อ
เออ
ไปครับไปต่อครับเดินทางต่อ มีเท่าไรเราไปให้สุดครับ
สุดแล้วนั่น
ยังมันมีอีกมันขึ้นไปข้างบนนู่น
คุณไปได้อีกเหรอ
ไปได้อีก มาแล้วต้องมาให้สุดไง ตัดตัดอยากถ่ายแบบนั้นเปล่า นอนถ่ายอ่ะ
เออ ไม่อยาก
ถามว่าเดินได้ไหมมันเดินได้นะ
แต่มันเปียก
เออมันเปียกหน่อยๆสมมติเออถ้าพื้น
ไม่มันสุดแล้วนี่
ยังมันขึ้นไปได้อีก
อีกแล้วเหรอ
เออ
เอออีกก็อีก
เอาขึ้นไปอีก
มันมีหม่องมันมีน้ำอยู่น่ะ
น้ำที่มันตื้นๆ
มันมือเยอะกว่า
ขึ้นไปไงไม่ให้เพื่อนเหรอ
ยอมเปียกเลย
มีวะ
ลื่นอยู่ลื่นอยู่ ลึกเหรอ เปียกแล้วเปียกแล้ว
ต้องเปียกแล้วแหละ
เราต้องเปียกแล้วแหละ
<laughs> เอาเย็น
เดี๋ยว
มีหาทางไปไหม
เนี่ย ทางดีๆมี พวกไปกัน <laughs>
ยาเช็ดกูก่อน กูอยากเปียกเห็นว่านั่น ขาส่งกูเปียกแน่เลย
มานี่
จะถ่ายรูปก่อนมาหั่นน่ะ
ถ่ายตรงไหนถ่ายตรงนี้มันต้องถ่ายออกมาเนี่ย
นี่แข็งมาพอดีเนี่ย
โอ้โห
อือแสงมาซะร้อนเลย
ตั้งกล้องไว้นี่แล้วเราก็ไปยืนอยู่ตรงนั้น
มันจะล่มไหมล่ะ
จุ่มเหรอมึงขาส่งกูเปียกอ่ะ
ตั้งกล้องหุ่น
เออใช่พอแสงมันมาเนี่ย อ๋อตากล้องลื่นโอ้
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณต้าครับ
อยู่ที่
เอ่ออยู่ใกล้ๆภูไฟภูฝอยลมครับ
น้ำตก แมง
น้ำตกไออย่างบุ
น้ำตกฐานทานงามครับ
ความคิดนี้ใครเป็นคนคิดมาครับ
ผมไม่ได้คิดครับแต่ผมเป็นคนหาครับ
อ๋อตอนนี้ผมเป็นคนคิดได้ครับว่ามันน่าจะมาเที่ยวได้นะครับ
แล้วเป็นยังไงครับทีนี้
เออก็เปียกครับ
เหนื่อยชิบหายเลยครับ
เปียก
เอาเอาเอาเรียกผิดเอา
จริงไหมครับ
ดีไหมครับ
ต้องอย่ามองพยายามอย่ามองกล้องบ่อยครับเดี๋ยวมันเตะพื้นครับ
เป็นไงบ้างครับเจ๊ครับ
อ๋อ
ต้อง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 สัมภาษณ์เจ๊แล้วเหรอครับคือไปถึงที่ด้านบนน่ะ
เจ๊ เจ๊เขาเป็นนักฟุตบอลนะครับซิกแซกซ้ายซิกแซกขวา
กูกูว่าถึงห้องน่าจะหลับครับเจ๊อะ
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ใช่ว่ากูจะหลับ
วันนี้เจอเหตุการณ์อะไรบ้างครับ
เจอเหตุการณ์ที่แบบเออรองเท้าก็เปียกนิดนึงนะคะ
ผมเปียกทั้งปีเลย
แต่
มีมี
ครับวันนี้
ก็
มีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นไหมครับ
เหตุการณ์น่าตื่นเต้นเหรอ
ต้องถามต้องสัมภาษณ์คุณต้าแล้วครับ คุณต้าครับ
เออ
มีมีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นไหมครับ
ครับผม มีครับมีมีมี คุณคุณแจมเกือบหงายครับ
เออเป็น ไม่ครับไอ้น่าตื่นเต้นก่อนลงมาน้ำตกครับ
ก่อนก่อนมาก่อนมา
อ๋อเกิดเกิดเหตุอันที่พูดไม่ได้ครับผม
ไม่เป็นไร
พูดแล้วเดี๋ยวจะคลิปบินครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเวลา เออมาคิ้วว่ากูเหยียบงูกูกูเห็นเหยียบเลย
หึ
กูเหยียบงูไม่เสร็จ
เหยียบงูอยู่ข้างทางอ่ะ
เออ ดิ้นดอกเลยเตอ
แมน เขารัก
อยากสวดดิอยาก
จำเป็น
สวดตามเลยไง
นี่เลยตั้งตั้งตั้งตรงนั้นอ่ะ แล้วเราก็ยืนริมริมน้ำ
อีกแล้วเหรอ
เราจะตกน้ำ ก็ดี เดี๋ยวครั้งนี้
หึ
ไปไหน
เออ
นี่นี่นี่
นี่มันขึ้นตรงนี้
วิธีถ่ายรู้ แล้วก็มุ่งตรงขึ้นไปที่รถเลยนะครับ
เราจะไปไหนต่อครับ
ไป
ไป
เราไม่รอสองคนนั้นเหรอครับ
ไม่รอครับเดี๋ยวสองคนนั้นเขาก็ยังยังตามมาครับ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมครับ
ห้องน้ำก็อยู่ด้านบนครับ
ด้านบนแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณจะเข้าป่าแถวนี้ก็ได้นะครับ
เอ่อมัน
มันไม่ใช่เยี่ยวใช่ไหมครับ
มันเยี่ยวนะครับ
อ๋อ นี่ครับคุณก็บูเข้าไปเลยครับ
หมูเลยครับ
ครับ อาจจะเจอรังแตนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ
มันอาจจะใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ
จะใส่หัว
เออ มันอาจจะใหญ่ขึ้นนะ เฮ็ดเฮ็ด
ว่า
เฮ็ด
เขาบอกว่าห้ามกินเห็ดนะครับ
ห้ามเก็บเห็ดห้าม
เด็ดหน่อไม้
เก็บล้อแม่
ไอเหี้ยเต็มถุงเลย
เต็มถุงเลยเต็มกระเป๋าเหรอเดี๋ยวเขาเขาจี้ตรวจกระเป๋าเราตอนกลับบอกมา
เออ หน่อไม้เตรียมกระเป๋าให้มา
โอ้โหได้เวลารับชะตากรรมที่เดินลงมาแล้วครับ
ก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ เดินได้ก็
ตัดไปรถหายมา
ไหวไหมครับ
สู้ๆค่ะ
มึงบอกมึงถามปุ๊บเนี่ยกูเกือบตายเลยครับ
ต่อไปเตรียมรับชะตากรรมที่พวกคุณเดินมานะครับ
ทำไมอ่ะ
เดินขึ้นครับคราวนี้
ตอนนี้เดินขึ้นนะครับ
สวยนี่
แต่ว่าค่ากระเป๋า เบิ่งกันฟ้าของคือ
โอ้ย
แล้วตัวที่หงายหลังมันก็ปิ้งไว้ว่ากัน
ผู้ขี้ละเจ็บปะ ผู้แบกว่าเจ็บดิ
แล้วเอาหลังลงทีนะ
เออ
โย โย
อย่าอย่า เดี๋ยวเป็นเลย รับหน้าที่
เสื้อคือจะเพื่อน เพื่อเพื่อนคือดีที่สุด จำไว้
ไม่อยู่ไกลครับดูจากเหงื่อผมได้
ขนาดไหนก็ดูเอาครับ
เกือบให้มืออยู่
คือจังมันสิบ่ไกลดิ
เออ
แต่ยางไปยางมามันก็ไกลก็
เฮ้ยยังไม่คิดว่าใส่ดิใครว่าวะ
เฮ้ยเดินลงมาเรื่อยๆฮึบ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  ว่าถึงจะเชื่อนะ
ตายจ้ะ ทำงานกันเลยไม่ต้องรีบ
ว่าได้รีบ
เออ
บอกแก้ ไม่พายมันเป็นไรเนาะ ว่าเป็นผีพายเนาะ
ใคร
พายกระบอก
เนี่ยครับ มุมมุมกัญชาของคุณตัด ถ่ายมาสักทีเลย
เนี่ยใครว่าอย่างเฮ้ ใครว่าอย่าง
กูเนี่ย มีปัญหาอะไร
นี่
บอกความรู้สึกตอนนี้หน่อยครับ
ก็เริ่มแล้วครับเริ่มออกอาการแล้วครับ
เริ่มเหี่ยแตกครับ
อะไรคือเหี่ยแตก
เออ เหี่ยเริ่มแตกแล้วนะครับ
ทริปนี้เป็นทริปเที่ยวจังหวัด
อุดร
อุดรครับ
เราไปทุกจังหวัดแล้วครับ
ยังครับเชียงเชียงเชียงคานครับ
วันที่สี่
เชียงคาน
จะไปเลยครับ
ถึงวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดครับไปเลยครับไปเชียงคานครับ
เออ
ไม่ไม่ใช่ครับไปภูเรือครับ
ภูเรือครับ
ไปแม่งหมด
แล้วค่อยมาเชียงคานครับ
โอ้โห
จับผมด้วยครับ
ประมาณสามสี่ร้อยโลครับผม
ไป เพชรบูรณ์ลมสักพร้อมบ่
โอ้เดี๋ยวค่อยไปครับ
โอ้ไม่ดีกว่าครับ
กูพาไปสามพันโบกเดี๋ยวนี้
โอ้นี่แหละครับสามพันหก
เออสามพันหลุมเลย
สามพันลุมเมืองอุดรครับ เป็นไงครับสองคนนั้น
ในตรงนี้แล้วตรงนี้
โอ้ยใกล้แล้วถึงบันไดแล้ว
ถึงบันไดแล้วครับ ใกล้ตายแล้ว
ความคิดตอนแรกครับ จะมาที่ไหนครับความคิดตอนแรก
ก็มาน้ำตกนี้แหละครับ
ของเราสามสี่คนครับไม่ใช่ครับ
ก็แค่มามาแค่เซ็นทรัลนะครับ
ครับ เราจะมากินอะไรที่เซ็นทรัลครับ ขนมครับ
เออครับ
เออแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ได้แดกแล้วครับ
ไม่ได้แดกหาอะไรเลยครับ
ตอนแรกตอนแรกเราจะมาไหนครับ เซ็นทรัลใช่ไหมครับ เราจะมากินอะไรครับ
จะมากินอะไรนะ
ซูชิ
เออแล้วตอนนี้ล่ะครับ
เหมือนหมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเดินไม่ดีระวังต่ำนะครับ
โอ้ ร้อนไม่ร้อนดูจากเหงื่อผู้ผมสองคนได้ครับ ตาครับมาดูเหงื่อหนะครับ เดี๋ยวเขาว่าโกหกครับ
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เท่าไหร่ครับ
แดดมากครับ
ดูจากสีหน้าของผมนะครับ จากดำๆมันขาวขึ้นทันตานะครับ
ด้านหลังเขาด้านหลังเขาทำอะไรกันครับ
โอ้ด้านหลังเขาจีบกันอยู่ครับ
ด้านหลังเขา ชี้ยุ่งชี้ยุ่งกันครับ
โอ้แปลกเลย เดี๋ยว
คุณต้าครับที่นี่มันเออสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนครับ
ภูภูยังวะ
ไฟลุก
ภูฝอยลมครับผม
เป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่เที่ยวที่
ตอนนี้ ที่
ที่สอง
ขี้เกียจเดินบันไดครับ
กรุณาเดินตามลูกศร
ไหนลูกศรอ๋ออ๋อ
ซ้ายครับ
อ๋อไปชมนู่น
ไปซ้าย
นี่ก็บอก
ขวา
โอ้
พูดซ้ายซื้อ อันนี้เขาได้ปะเนี่ย เขาได้ปะวะ
มันเป็นพิพิธภัณฑ์ซื่อ
หาเบิ้งตะวัน
ค่าตัวเราปะเนี่ย <laughs> คือมันเข้าป่าวะ
เอาที่เอาที่เอาใครลงตัวเดียว
หล่อล้วงลงไปขาป่ะนี่
มันเป็นพิพิธเหมือนพิพิธภัณฑ์เลย
สถานที่ที่เที่ยวที่สองของจังหวัด
อุดรธานีครับผม
อุดรธานี
อยากรู้ว่าพี่หรือผัวมึง
โอ้มันขึ้น
ใช่เหรอ
นู่น
พี่หรือผัวมึง สมมุติถามอยู่เลย ตามโทษตามตลอดเลย มึงไดโนเสาร์สั่งไว้จักปีแล้วนะ
เออ
อืม
โอ้โอ้โอ้
อืม
บรรยากาศสงบร่มรื่นมาก
สงบจนกูกลัวแล้วนี่
มึงมีคน
สองคนนั้นสวีทอะไรกันครับ
เรามาเที่ยวนะครับเราไม่ได้มาให้พอดรักกันแถวนี้นะครับ
สวีทกัน
แสดงว่ามีรอยรถเขา
เขาต้องเอารถมา
น่าจะเป็นรถของไอ้เจ้าหน้าที่
เออรถเจ้าหน้าที่
เขาขี่รถมาเลยเลยวะ
ก็เห็นรอยล้อ
ขี่มาได้แต่มันอาจจะขี่กลับได้
มันไดโนเสาร์ตกยังไงมันต้องทันลมวะ
บ่แม่นไดโนเสาร์ตรงขอนแก่น รถต่ำนะ
<laughs> รถตำคาเขาเฟือก
อีกร้อยห้าสิบเมตรครับผม ยุคจูราสสิกอ่ะจูราสสิก
จูราสสิกมันต้องวางสิ
จูราสสิก
ร้อยสี่สิบห้าถึงสองร้อยล้านปีก่อน โอ้เดี๋ยวนึงตัวนึงเลยนะ เด้อ เออ เหมือนกับกระดูกของมันน่ะ แมนแมนแมน
เอี่ยง
โมเดลขนาดเท่าตัวจริง เขาคาดคะเนสั้น ยุค แมนลูก แอสซิกยุคไทแอสซิก
ไปครับไปต่อครับ
จูราสสิก
นะครับมาต่อกันเลยครับ หกร้อยห้าสิบเมตรแต่เดินดีๆครับลองเลื่อน
เอาเนี่ยมันคือสี่อยู่ทั้งพี่เฮ้ย น่า
ฮะ
มันคือสี่อยู่ทั้งพี่
ขึ้นมาพี่อีกร้อยห้าสิบเมตรแม่นเตะ
เอาตี มันชี้ไปนู่นป่ะ
เออ
เอาเอาทำตามลูกศรครับ
เอาเดี๋ยว มันจะไปยังซี่ติ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้พุ่นพุ่นอ้อมไปพุ่น
มันต้องมีทางปูนนะความจริง
อันทางปูนนี่มันขึ้นไปใส่หรอ
เออมันต้องต้องต้องขึ้นให้ได้ต้องขึ้นให้ได้
บ่ให้เขาเพิ่นไม่ให้เขา เขาก็ได้ปะ
พื้นที่ห่วงห้ามกดเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวพอติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน
เอาเขาบอกว่าห้ามเขา
ไหน
มึงห้ามลงไป
ทำไม
ตัวยังใหญ่เลยเว้ย
อันตราย
ไหนไป
มันนี่หันดิ
พื้นที่อันตราย
อืม
มันอาจจะเป็นไม่มีที่กันหรือเปล่า
เออมันน่าจะเป็นอันทางถึง
เอออันนี้มันเป็นป่าแล้วบ่แม่นละ
อยากเป็นแม่งแดงเนาะ
บ่แม่นดอก
ตุ้ยกิ้งลงผาเลยว่ะ เอาเลย
ทำตามป้ายครับ
เออ
มันเป็นพื้นที่อันตรายครับ
เอาป้ายก็บอกไว้ว่า
พื้นที่อันตรายเราต้องขึ้นไปข้างบนครับตามปูนเลยครับ
เอาแสดงว่าเขาชี้ไปทั้งมันแสดงว่าเป็นป้าย
เออไฟมันพังนะคราวนี้เขาก็เล่น
อันนี้น่าจะแบบว่า
โอ้ยแต่มาพายเอาเนี่ย
แต่หันสีลงไปเนี่ยเขาต้องมีเจ้าหน้าที่
หนักว่ะ
อืม
นี่เด้เพิ่นสิบ่พาไปติ
ตัวทรัพย์สินมูลค่าหลายล้านบาท
เหนื่อยวะ
มันสูงแล้วเหรอเด้เนี่ยสู เขาขี่รถบ่ค่อยขึ้นภูแต่ว่ามันสูงเลยนะ
ขี่บ่ขึ้นบ่เคยขี่บ่ขึ้นนี่ลื่นปึ๊ดเลยเลย
บอกให้ขึ้นสปีดกูต่อเกียร์อยู่สี่เทียหาเทียอยู่
แลนเกียร์สามตลอดทางครับ
โอ้เกียร์สามบางทีก็อืดเถอะนะ
กูเกียร์สองแล้วกู
เอ้ามันแม่นอยู่ติวะ
เออเกียร์สองเลย
ฮะ
จุดชมวิวใส่
เนี่ยร้อยร้อยรอขึ้น
มันบ่ค่อยมีคนมา ช่วงเนี้ย
มันเป็นหน้าฝน
หน้าฝนนำไป
ฮะ
อย่าว่าวนกลับไปหม่องเก่าเด้อ
ควรมา เออ งั้นมองเต่ามันก็ตรงขึ้นไปนู่นนะ ขณะบันไดขึ้นไปนู่นละ
หาย ดีแล้วดีแล้ว
เขาว่าหน้าฝนป่าบันนี้อันตราย
ถากเยอะ
เออ
กูบอกเลย
กระโดดเกาะปั๊บบ่รู้ตัวด้วยเนี่ย
หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยพัด
เอียง
ถาก
ฮะ มันบ่แม่นปิงเนี่ยทาก
ตัวคล้ายๆปิงแต่ว่าบ่แม่นปิง
มันมีแบบอันที่มันยืดโตวออกดีดใส่เลย แล้วก็แบบกลมๆเกาะอยู่คอเลย
อืม
กับคาริโนซอรัส
เอส
ไทรแอสซิก
ไทยลิเทอร์ไทย
นี่ ไทร
ว่าเหนื่อยกว่าเดินขึ้นไอ้น้ำตกอีกว่า
ถ้าเอาหาแบบนี้
ทริปนี้เราจะเก็บเป็นไว้ความเป็นความทรงจำนะครับว่าเหนื่อยขนาดไหน
ความจำอันเลวร้าย
เนี่ยเจ๊หันสิขึ้นหันสิไปขึ้นบันไดพันขันอยู่ขอนแก่นต้องผ่านอันนี้ให้ได้
โอ้โห
กูจะฮึบสู้
กูยังมองไม่เห็นทางสิ้นสุดมาเลยเนี่ย กลัวเป็นมอไซค์นี่คว่ำกันแล้วเด่น ลื่นปื๊ดเลยเหรอบิดมาขึ้นเลยเด้
เราคิดดีหรือเปล่าครับ
กูมันอยู่บ้านแล้วก็รองเท้าให้คนอื่นไปหมดแล้ว
คิดถูกครับ
แน่ใจนะครับ
ถูกแล้วครับ
ถูกอะไรครับ
ถูกต้มครับ
ฮะ ถึกต้ม
อันที่จริง
ครับ
อันที่จริงเขาบ่ใส่แมสก็ได้ดีเนาะ
เออ เออ กูจะใส่แมสทำไม โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้
เอออะไรวัดใจวะสามแยกวัดใจ
โห
ซ้ายหรือขวา
จะจะพอหรือจะไปต่อไปต่อครับผม
เออ อายุต่ำกว่าสี่ถึงห้าปีให้ขึ้นอายุเกินสี่ถึงห้าปีให้เลี้ยวซ้ายกูกูเลี้ยว <laughs> ไอ้สี่สิบห้า
เจ้ เพิ่นท้าทายดิ
บ่
หันอายุ
อายุต่ำกว่าสี่สิบเออต่ำกว่า
หันไปทางนี้แสดงว่าอายุเกินสี่สิบห้าปีแล้ว
เออไปวะ
อันนี้กลับแล้วเนาะ
เออกลับมันคือต่ำกว่าสี่สิบห้า
นะครับ
ไออายุเกินสี่สิบห้าแล้ว
สิตายแล้ว
อ๋อมันเป็นแบบ เฮ็ดคล้ายๆจำลอง
เออ
เออ
ผม
เจ๊ไหวป่ะครับเจ๊
แบตผมเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อันนี้ห้าสิบ
นี่นี่เอาเร็วเอาเร็วมิกเริ่มมีเขียนแล้วต้า
เป็นยังไงบ้างครับ
พื้นที่
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ห่วงห้ามอันตรายโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าพื้นที่นี้
เอา
เอา
คือวางสั้น
คือมันต้องมีเจ้าหน้าที่นำมา
มึงอยู่ขึ้นไปเถอะ
สุดแล้วเนี่ยมันต้องปีนที่เหลือต้องเป็นปีนขึ้นไป
เออ
ไปเบิ่งก่อน
เฮ้ยกระรอก
เหลือที่เสียงใบไม้ตกลงตัวนี้
ไปเบิ่งก่อนแล้ว
ไป
ถือว่าเราเราอายุต่ำอายุต่ำกว่าสี่สิบห้าแล้ว มาถึงนี่แล้ว
บ่มีดอกเสียกูนี่ กูเคยเป็นผู้แบบบ่มีผู้ใดมาเบิ่งน้ำน้ำไปน้ำกันน้ำมู
ดูความสูงครับ
โคตรสูงครับผม กันลอกตัวเดิมแล้ว โอ้ สูงจริง
ตัว
กูพักก่อนนะอุ้ยนี่ทำไมไม่เอา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย แตนห้างแตนตัวนี้
ไป
อันดี
เอออยากไปเถอะ
บ่ลังมดมดดำ ลังแตนอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าเย็นนะ
ต้องไปแล้ว
ถือว่าอายุต่ำกว่าสี่สิบห้าแล้ว
พิชิตเรียบร้อยครับ
เฮ้ยมันใกล้ฮอดหน้าผาเราไหมบอกว่าคันเขาให้ไปอ่ะที่มีทางแบบดีๆอันนี้เขาปวดแล้วเนี่ย
มันสิมีลูกศร บัว
อันนี้มัน
มันต้องมีเจ้าหน้าที่ไปนำ
เออไปอุ้ยเย่เย่เย่
กลับกลับไปหาเจ้าหน้าที่
ต้องบอกเออกับเจ้าหน้าที่ครับพาผมมาใหม่นะ
เออไปไปหาเจ้าหน้าที่
<laughs> ผมอยากพิชิตครับเจ้าหน้าที่บอกมึงมาอยากอะไรตอนนี้มึงขึ้นไปเองไปวะนั่น
ไป
ทำไมไปหาเจ้าหน้าที่เดี๋ยวกูถ่ายอยู่รถ
<laughs>
เฮีย
เจ้าหน้าที่พาขับรถขึ้นมามาสัน
ไม่ขึ้นบันไดสิขับรถ รถอย่างวะคือที่ปีนได้แถวนี้
เอารถ
เดี๋ยวก็จะ
ก็ร้อยรถยนต์เขาขึ้นมาแล้วแก
เป็นยังไงครับ
เหยียบให้จำเลยนะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
กลัวกูเดินนี่ดีกว่า
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ง่ายกว่า
ใคร จะมา
ใครใครเป็นคนต้นคิดครับ
ใครจะมาคิดดีๆนะคะ
สถานที่ครับบอกชื่อสถานที่หน่อย
ต้องมาวันที่เขาเปิดครับวันนี้เขาปิดครับ
สถานที่ อะไรวะมึง
ผู้ไฟล้ม
ภูฝอยลมนะคะ
เราจะเป็นต่อไหนครับ วัดถ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปัด
แล้วมันจะขึ้นภูอีกหรือเปล่าคะ
กลับบ้านคำเลย
ไม่มันเป็นทางแยกไง
เหรอ
ไปกินข้าวอยู่ริมโขงปะ
กินข้าวอะไรมีขนมจีน
เออลืมโทษที
เอ๊ะ
กูเปลี่ยนทรงผมก็ได้
เรา เป็นไงครับ
มาละ
<laughs> ขึ้นไปเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยมากครับโคตรเหนื่อยเลยครับ
แล้วได้อะไรไหมครับ
ไม่ได้อะไรเลยครับ
<laughs>
เรามาถึงจุด
เอาถ่ายหน่อย
ชมวิวของจริงครับ
ให้เจ๊กูดู
เดี๋ยวเพิ่ม
เจ๊กูที่ให้แล้ว
ของกูเป็นคนงอแงขนาดนั้น
เจ๊ที่ให้แล้ว
วิวอย่างสวย
หนึ่งสองสาม หน้ามืด
เอ้าเป็นลมปะวะ
เขาจะไปใส่ต่อ
เข้าใจ
พอใจหรือยังครับ พอใจหรือยังครับ
เออเอา กระเป๋าดินเฮ้ย
พอใจหรือยังครับ
กระเป๋าดิน
แมงอะไรเกาะมึงครับ
แมงวันครับ
กระเป๋าดินครับ
ป้ายมันหักเลยแล้ว
มันไม่อยากอยู่หรอกครับ